หมานแล้วครับ ได้ปลาบู่ตัวหนึ่งครับ อ้าวหมานเลยเว้ยเริ่มหมานแล้ว ได้แล้วครับ ปลาคอ ได้ปลาคอครับหมานจนได้ครับ ตามล่าจนได้ครับปลาคอ เรียบร้อยครับปลาคอตัวนี้ ปึ๊บ โอ้ได้หลายตัวแล้วครับมื้อนี้ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ ก็ลงทงลงทาลงห้วยลงหนองคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ มาเห็นนั่น บวกข้างทางครับ มื้อนี้ เมื่อกี้ก็เห็นนกบินไปบินมาอยู่ครับมีนกเจ้ามากินปลาครับ บวกข้างทางครับ สิพามาเอาปลาขอนครับมื้อนี้ บรรยากาศครับมีข้างทางครับรถก็มีรถแลนอยู่ตามนี้ครับ มีรถแลนผ่านยืนซ่อมเมืองจะข้าวแล้วครับ มันก็มีเห็นปลาบ่อนปลาหยังอยู่ครับ มื้อนี้สิพามาหว่านแหลองเบิ่งครับ เตรียมแหมาอยู่ครับมื้อนี้ได้แหทีมาครับ ได้แหทีมาเพื่อนหนึ่งครับ ว่าสิมาหว่านนี่นะครับลองเบิ่ง สิได้ปลามีกินแลงบ่ครับมื้อนี้ มันก็บ่ได้จำกัดครับการหาอยู่หากินนะครับ ว่าสิไป หากินหม่องใดครับ นี่ครับคือจังมื้อนี้ก็บังเอิญมาเจอครับ มื้อนี้คือจังก็จังบังเอิญมาเจอครับ คลอง มันเป็นบวกข้างทางครับ นี่แหละครับไม้เด็ดของเฮามื้อนี้ นี่นะครับ สิพามาตึกแหลองเบิ่งครับ เห็นปลาบ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งเด้อครับว่า มื้อนี้สิหมานบ่ครับ สิได้ปลามากินบ่ครับ คิดว่าบ่พลาดนะครับมื้อนี้ เฮามาติดตามกันลองเบิ่งครับ ก็ได้แนวใส่อันเก่านะครับถังที่เคยเฮ็ดไว้นะครับ แล้วก็มีคุ ก็มีแหทีนะครับ มาครับเฮามาเริ่มกันเลย แดดก็เริ่มอ่อนแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 3:40แล้วครับ มาสวยครับมื้อนี้ มาเฮามาเริ่มกันครับ เดี๋ยวเฮามาหว่านลองเบิ่งครับสิได้ปลาบ่ แต่มีปลาอยู่นะ บ่น่าพลาดนะ อ่ะ เตรียมหาให้ไกลๆ เดี๋ยวสิหว่านงมลองเบิ่งครับ หว่านห่าวก่อนก็ได้ครับลองห่าวเบิ่งก่อนจัก เทื่อสองเทื่อ ได้ปลากระเดิดครับ ได้ปลากระเดิดตัวหนึ่ง เอาคือเอาครับ เอาไปหมก เอาปลากระเดิดไปหมก รถก็หลายหลายครับ รถเพิ่นขนดินครับ หมานแล้วครับ ได้ปลาบูตัวหนึ่งครับ อ้าวหมานเลยเว้ยเริ่มหมานแล้ว เอาคือเอาครับปลาบู อ้าว เริ่มหมานแล้วเว้ย ได้ปลาขาวครับ ปลาขาว ได้ปลาขาวครับ ปลาขาวหนึ่งตัว ขาวไปปิ้งครับมัน สิบ่มีปลาคอใหญ่อยู่บ่จักตัว เดี๋ยววานไปเรื่อยๆครับ สิได้บ่ เอ้า โอ้ปลากาดิครับ ปลากาตัวหนึ่ง ปลากาใหญ่ เอาไว้ ได้หลายแล้วครับ ได้หลายตัวแล้วครับ ปลากา ตอนฮื้อย่อเมื่อกี้สู้นปลาอยู่เลยครับ สงสัยมีปลาใหญ่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นต่อกันครับ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ได้ปลาขาวตัวหนึ่งครับ ได้ปลาขาวหน่อยตัวหนึ่ง ได้ปลาขาวสองตัวครับ ได้ปลาขาวมาสองตัว เอาปลาขาวไปปิ้ง เอาไปปิ้งครับ ได้ปลาหอยหลายตัวอยู่มั้ง ปลาขาว ได้ปลาขาวอยู่ครับ ได้ปลาขาว ปู ปลากา ปลากาหน่อย เสียวไปเอ้อได้ครับ ไปเอ้อก็ได้ครับ ขั่ว เอาไปเอ้อไปหมกได้ครับ หรือว่าไปปิ้งก็ได้ครับ ปลากา อีปูน้อย อีปูน้อย ได้แล้วครับ ปลาค่อ ได้ปลาค่อครับ หมานจนได้ครับ ตามล่าจนได้ครับปลาค่อ เรียบร้อยครับปลาค่อตัวนี้ ปึ๊บ โอ้ ได้หลายตัวแล้วครับมื้อนี้ มา เฮามาลุ้นต่อไปครับ น้ำเป็นขี้ตมเอเล่เลยครับ ลุย ก็หว่านคิดว่าเบิดแล้วครับปลา สิได้ไปล้างโตแล้วครับบัดนี้ มาเฮาครับ มาเบิ่งกันผลงานมื้อนี้ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ปลามื้อนี้ที่ได้ นี่ครับ ได้ปลาขาวหลายตัวอยู่ครับ ปลาบู่ตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่งครับ บักหอยก็ได้ 10 กว่าตัวนี่นะครับ อีปูก็ได้ มีกุ้งนำแหน่จักหน่อยครับ เก็บเมื่อกี้ ก็สิเอาไปอ่อมเด้อครับ ไปอ่อมไปหมก ใส่ผักอีตู่แซ่บๆ เด้อครับ ก็พอแล้วคาบหนึ่งอยู่เด้อครับ ตึกแหจนเมื่อย เมื่อยแอแลครับ สิไปล้างโตแล้วครับบัดนี้ มื้อนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ช่องน้องใหม่นี้เด้อครับ ช่องวิถีลูกอีสาน 4289 ครับ ถ้ามักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้เด้อครับ มื้อนี้ขอโตไปล้างโตก่อนนะครับ ขี้ตมเต็มโตเลยครับ ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้เด้อครับ ขอบคุณครับ